อ่าต่อไป ขอเป็นคุณทิกเกอร์ฮะคุณไม่ทราบว่าคุณไปอยู่ที่ไหนมาก่อนนะ
อ่าของผมนี้ไปอยู่นิวซีแลนด์มาประมาณแปดเดือนกว่าๆครับ
อ่าแปดเดือนใช่ไหม
ใช่
ตอนนั้นได้ไปเพราะอะไรฮะ
อ๋อตอนนั้นเป็นกะโครงการแลกเปลี่ยนของโรงเรียนครับผมโรงเรียนเขาไปดีลกับเอ่อโรงเรียนของฝั่งนิวซีแลนด์มาแบบแลกเปลี่ยนนักเรียนกันเขาก็แบบเราก็สนใจก็เลยไปสมัครโครงการนี้ครับ
อ๋อคือสมัครโครงการนี่คือแบบยังไงเขาต้องมีคัดเขาต้องสอบเขาต้องอะไรอย่างนี้ด้วยไหมเวลาเราจะได้ไป
เอ่อ ของผมเนี่ยจะเป็นเราจ่ายตังค่าเรียนแล้วก็ไปไปเรียนตรงนั้นได้เลยครับยังไม่ไม่มีการสอบ
อ๋อเหรอคือเขา อ๋อไม่มีการสอบเข้าคือแบบใครที่สนใจก็ยื่นใบสมัครไป
ใช่ครับ
เออดีจังเนาะ
ใช่ครับ
คิดถึงบ้านไหมตอนนั้น
เอ่อ ไออาการ homesick เนี่ยแบบ ช่วงไปอยู่แรกๆอ่ะจะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่จะจะแบบเริ่มมีอาการช่วงสามสัปดาห์ละ ก็ก็แบบ
ก็คือเกือบเกือบเดือน
ใช่เกือบเกือบเดือนก็จะแบบโอ้ยคิดถึงอาหารไทยอ่ะแบบโอ้ยแบบมันจะมีอารมณ์แบบอยากกลับบ้านเงี้ยตอนนั้นอ่ะที่เราไปอยู่นิวซีแลนด์อ่ะเราไปอยู่แบบบ้านนอกนิดนึง แล้วก็แบบด้วยความที่ว่าเราเป็นคนติดอินเทอร์เน็ตมาก่อนแบบติดคอม มากๆมันก็แบบเกิดอาการ homesick
อ๋อแล้วที่นู่นเขาแบบอินเทอร์เน็ตเขามันทำไมล่ะฮะมันเข้าถึงไม่ได้ขนาดนั้นเหรอฮะ
อ๋อจริงๆอ่ะสังคมฝรั่งเขาจะแบบจะไม่ไม่ค่อยเล่นอินเทอร์เน็ตเยอะอะอย่างแชทเนี่ยเขาก็จะใช้เท็กซ์ใน message ของมือถือเอาอะ
อ๋อเออเอออันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าเขาไม่เล่นอะไรอย่างนี้กัน
ใช่ อ๋อเริ่มจากสภาพอากาศ
ไปอยู่ที่นู่นไปอยู่แถวแถวไหนสภาพอากาศเป็นไงบ้าง
ตรงเมืองที่ผมอยู่นะก็จะเป็นอ่าเมืองที่อยู่เกือบใต้สุดของนิวซีแลนด์เลยครับคือแบบขับ
ใต้สุดของนิวซีแลนด์
ใช่ชื่อว่าเมืองอินเวอร์คากิล คือขับขับรถไปประมาณครึ่งชั่วโมงมันถึงท่าเรือเรานั่งเรือจากตรงนั้นไปอีกสี่ชั่วโมงถึงขั้วโลกใต้ มันมันคือมันอยู่ขั้วใกล้ขั้วโลกใต้ขนาดนั้นเลยแหละ
อืมงั้นก็แปลว่าถ้ามันใกล้ขั้วโลกใต้มันน่าจะหนาวใช่ไหม
จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องแปลกมากที่แบบเราอ่ะไม่ได้เจอหนาวจัดเราเจอเย็นสุดแค่ประมาณลบเจ็ดลบแปดแถวๆเนี้ย
อืมแล้วสภาพปกติแล้วฮะ
อ่าถ้าหนาวสุดอยู่ที่ลบแปดเนี่ยฤดูร้อนนี้แบบหนาวสุดอยู่ประมาณสิบห้าองศาเอ้ยร้อนสุดใช่ครับ
อ้าว ร้อนสุดสิบห้าเหรอโอ้แถวโอ้แถวบ้านเรานี่เรียกว่าหนาวเลยนะคือเอาเสื้อกันหนาวมาใส่แล้วอะ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแบบ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าแบบช่วงปลายปีเนี่ยจะเป็นฤดูหนาวแล้วช่วงต้นปีอ่ะช่วงเมษาจะเป็นฤดูร้อนใช่ไหมในเมืองไทยอ่ะแต่ว่าของนิวซีแลนด์อ่ะคือช่วงฤดูหนาวจะเป็นช่วงแบบมิถุนากรกฎาอย่างเงี้ย
ช่วงหน้าฝน
แล้วฤดูร้อนคือจะอยู่เดือนธันวาครับช่วงคริสต์มาส
ฤดูร้อน ช่วงคริสต์มาส
ใช่ครับ ถูกต้อง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
มันร้อนไหมเขาร้อนกันไหม
เขามองว่าไม่ได้ร้อนไม่ได้หนาวนะก็ที่เราเห็นคือแบบก็ใส่แบบขาสั้นเสื้อยืดออกไปเดินเล่นกันเป็นเรื่องปกติ
คริสต์มาสเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เออมีคนถามนะฮะจากทางบ้านนิวซีแลนด์มียุงไหมฮะเพราะว่าเราแบบเข้าใจว่าแบบประเทศที่มันหนาวมากจริงๆอะ พวกแมลงน่าจะน้อยกว่าประเทศเขตร้อนบ้านเรา
คืออย่าว่าแต่มีน้อยเลยครับคือไม่ไม่เห็นไม่เห็นยุงแม้แต่ตัวเดียวเลยครับตลอดแปดเดือนที่อยู่มา
เฮ้ยจริงเหรอเป็นประเทศที่ไม่มียุงเหรอ
จริง จริงๆแบบเอออาจจะมีก็ได้แต่แบบเท่าเท่าที่เห็นคือแบบไม่มีคืออย่างเที่ยงวันเนี่ยเราสามารถเปิดประตูเปิดหน้าต่างแบบอ้าสุดเราให้ลมโกกเข้ามาแบบสบายๆโดยที่แบบไม่ต้องกลัวว่าแมลงจะเข้าอย่างอย่างบ้านเราคือแบบต้องปิดมุ้งลวดเนาะแบบกัน
ต้องปิดหน้าต่าง อ่าไม่งั้นแบบเย็นๆมาตกเย็นมายุงเริ่มเยอะละ
กันกันยุง ใช่
เออก็สบายดีเนาะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องแบบกันยงกันยุง ตอนนั้นไปอยู่ไปแลกเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นไงมั่งอ่าเริ่มจากโรงเรียนก่อน
เอาจาก host ก่อนแล้วกัน ก็คือแบบ host แกก็จะแบบดูแลดีมากโดยเฉพาะเรื่องอาหารนี้แบบจะเขาจะจัดเต็มมากตอนมื้อเย็นจะเป็นมื้อมื้อแบบพวกสเต็กแฮมเบอร์เกอร์อาหารมื้อใหญ่ของฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นแบบอยู่ในช่วงมื้อเย็น
อ่าฮะ เออแล้วโรงเรียนล่ะฮะ
แล้วแล้วแบบ อ๋อทางโรงเรียนเนี่ยเราจะไปเข้าเรียนตอนเก้าโมงเนาะแล้วก็เลิกประมาณบ่ายสองยี่สิบโดยประมาณครับ เราเรียนแค่สี่คาบต่อวันเนี่ยครับ
เออเออ เมืองไทยนี่คาบเช้าสามคาบบ่ายสามมั้ง อ่ามีทางบ้านบอกมาฮะว่าแบบ ถามฝากถามมาว่าแบบภาษาอังกฤษที่นู่นอ่ะของนิวซีแลนด์อ่ะฟังยากไหมต่างจากบริติชอเมริกันอะไรอย่างงี้เยอะไหมฮะ
เอ่อต่างกันเยอะนะแบบมันมันเป็นสำเนียงเฉพาะของ ของนิวซีแลนด์อะซึ่งเราเราไม่สามารถลอกเลียนแบบเขาได้จริงๆอะคือ มันมันเฉพาะมากอะแต่ฟังฟังเราค่อนข้างลื่นหูนะแบบ
นิวซีแลนด์มีหลายภาษาปะทิกเกอร์
ใช่ครับมีภาษาเมารีด้วยครับ
เฮ้ยเขาพูดกันแบบพูดกันเป็นปกติเลยเหรอ
ใช่ใช่จะมีแบบเพื่อนที่เป็นเผ่าเมารีเนี่ยแบบถ้าแบบเขาเจอเผ่าเพื่อนเผ่าเมารีด้วยกันเนาะเขาก็จะแบบพูดเป็นภาษาเขาเลยอะซึ่งซึ่งตอนนั้นเราแบบเสียดายที่เราไม่ได้ไปทำความรู้จักกับภาษานี้
เออ
<chuckles> มันมันมันดูน่าสนุกดีอะ <chuckles> แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือแบบที่เราแปลกตามากคือการ
เออ
อนุญาตให้ชาวเมารีเอ้ยที่เป็นนักเรียนสักได้เพราะมันเป็นวัฒนธรรมของเขาอะ
เหมือนที่เราดูดูการ์ตูนอะไรเงี้ยมัวน่าอะไรอย่างงี้ไหมเขาแบบก็น่าจะเบสประมาณนั้นปะผมเข้าใจไม่
สักเต็มหน้าเลย ใช่ครับคือเขาจะสักเต็มหน้าเลยแล้ว คือแบบทางโรงเรียนเขาก็อนุญาตให้ได้แบบเป็นเรื่องของวัฒนธรรมของบ้านเขา
อืมโอเคโอเค เมื่อกี้คุณทิกเกอร์ได้พูด พูดออกมาอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากคือ มื้อเย็น อาหารเป็นไงบ้างที่นู่นอาหารนิวซีแลนด์
เอ่อเขาจะกินเป็นพวกแบบพวกเนื้อสัตว์ส่วนส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อแกะกับเนื้อวัวเป็นหลัก
อ๋อเนื้อแกะเนื้อบัวแล้วอร่อยไหมฮะในความคิดของเรา
เอ เราว่าอาหารบ้านเขาค่อนข้างออกไปทาง ค เค็มอย่างเดียวอะ
เบสรสชาติของเขาก็คือแบบเขาปรุงด้วยเกลืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เขาเขาเน้นปรุงด้วยเกลือกับพริกไทยเสียส่วนใหญ่
ก็คือเป็นเนื้อย่างเป็นซุปเป็นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แบบพวกซุปครีมที่เห็นกันทั่วไปในร้านอาหารฝรั่ง อ๋อ เรามีอีกอันหนึ่ง
จริงๆไหม
อัน อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันแบบใครเคยแบบกินแบบซีเรียลต้มบ้าง
คือ ฮะซีเรียลต้ม
ใช่ บ้าน บ้านเขาคือ
ซีเรียลยังไงฮะแบบเคียวหลอกก็เหรอคอนเฟกเนี่ยเหรอ
เอ่อ นึก นึกวิธีการทำข้าวต้มออกใช่ไหม ชอยโจ๊กอาโจ๊ก
อ่าอ่าเอาข้าวไปต้ม
เออ คือเราเอาคอร์นเฟลกไปแทนข้าว
เหมือนข้าวต้มที่แบบเขาแจก
ใช่เหมือนเหมือนโจ๊ก เอ่อ เรียก เรียกว่าเหมือนโจ๊กดีกว่า
ที่แล้วอร่อยไหม
เอ่อ เรียกว่าแปลกดีแล้วกัน แบบมัน มันไม่ใช่ไม่อร่อยอะ แต่ก็
อาจจะไม่ชิน
ใช้คำ ยังไม่ชิน จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชิน
แล้วแบบ ถ้าพูดถึงนอกจากเนื้อแกะ อย่างอื่นอะแพงไหมสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปค่าเงินเขาเป็นยังไง
ถ้าอย่างกินอาหารใน ในเมือง มันก็จะตกมื้อละประมาณ ต่ำสุดคือประมาณ สิบห้าดอล
ดอลลาร์ดอลลาร์นี่เขามีหน่วยเป็นดอลลาร์นิวซีแลนด์เหรอฮะ
หนึ่งหนึ่ง ใช่ครับ เป็นหน่วยดอลลาร์นิวซีแลนด์เลย ซึ่ง เอ่อ หนึ่ง ดอลลาร์นิวซีแลนด์เนี่ยจะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด บาทไทยโดยประมาณ ก็คือแบบตก ตกมื้อใหญ่ ๆ ที่กินในร้านอาหาร ตกประมาณแบบ สี่ สี่ห้าร้อย ประมาณนั้นครับ
แล้วอยู่ไกล เมืองอย่างเงี้ยการเดินทางเป็นไงบ้างฮะสะดวกสบายไหม
ก็ เอ่อ ได้ออกไปไหนบ่อยอยู่นะ แต่
คือไปเที่ยวบ้างอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ มีไปเที่ยวในเมืองบ้างอะไรบ้าง คือการเดินทางหลัก
ส่วนใหญ่เดินทางโดย
ๆของที่เนี่ยจะเป็นรถบัส คือราคาครั้งหนึ่งก็ไม่แพงนะ ประมาณแบบ สามสี่ร้อย บาท โดยประมาณ นั่งข้ามเมือง ก็แบบประมาณข้าวมื้อหนึ่ง โดยประมาณ
อ๋ออ๋อตั๋วลดราคาพอๆกับการกินข้าวเนาะ
ใช่ครับ
เออเออเจ๋ง
อันนี้ไม่ ไม่รู้ว่าประเทศอื่นเป็นเหมือนกันเปล่านะ แต่คือแบบมันจะมีซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับคนเอเชียที่แยกออกมาเลยอะ
คือแยกโซนแบบล็อกนี้แบบสำหรับคนที่ต้องการทำอะไรเกี่ยวกับเอเชียเอเชียเลยใช่ไหม
มี มี มีเป็นอาคารเลยครับ อาคารแยกออกมาเป็นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเอเชีย
เอาเป็นอาคารเลย อ่า
แบบ
เออเออเออ
เหมือนไชน่าทาวน์
แบบเข้าเข้า
มันเรามีห้างฝรั่งในเมืองไทย
เออ ๆใช่ ๆ ๆ เข้าไปมันจะอารมณ์เหมือนริมปิงอะ
อ่านึกออกนึกออก
<chuckles> ตอนแรกเข้าไปก็แบบไม่ ไม่คิดว่าจะขนาดเนี้ย แต่แบบ เฮ้ย เจ๋งอะ มันคือแบบทั้ง ทั้งหมดนั้น มันคือจะเป็นแบบของที่มาจากเอเชียทั้งหมดเลยอะ
แล้วมีประสบการณ์อะไรแบบแปลกๆไหมหรือแบบที่บ้านเราไม่มีอ่ะแบบเขาพาไปลองทำอะไรมาบ้างที่แบบคิดว่าหลายๆคนต้องไปนิวซีแลนด์นะถึงจะได้เห็นอะไรเงี้ย
คืออันแรกเลยคือคือบันจี้จัมป์
ที่จัมป์เหรอฮะที่โดดลงมาจากสูงๆอะนะ
ใช่ คือมันมันเป็นบันจี้จัมป์ที่แบบสุดยอดอะ <laughs> มันคือให้อารมณ์เป็นแบบน้ำตกสูงๆอะแล้วเราก็โดดโดดตามโดดตามแนวน้ำตกลงไปอะคือมันมันแบบจะได้วิวที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนอะซึ่งแบบไอ้บันจี้จัมป์ของที่ที่นิวซีแลนด์อะคือคิวคิวมันยาวมากอะคือเราต้องไปจองวันวันนี้ได้พรุ่งเนี้ย
อ่ะฮะอ๋อต้องจองล่วงหน้าเลย
คือ คือแบบมันจะไปไม่ไม่ไม่ได้ไปเราได้เลยอะคือ
คือ walk in เข้าไปไม่ได้เล่นแน่
ใช่
จองลูกเดียวโอเคสำหรับคนที่อยากไปบันจี้จัมป์ที่นิวซีแลนด์นะครับจองล่วงหน้านะครับเอ่อนิวซีแลนด์นิวซีแลนด์เนี่ยธรรมชาติเรานึกถึงนิวซีแลนด์เราน่าจะนึกถึงธรรมชาติเนาะเป็นไงบ้างธรรมชาติบ้านเขาป่าเขาสัตว์ป่าหรือตัวอะไรก็ตามที่อาศัยอยู่แถวนั้นแบบเป็นมิตรกับเราไหม
ใช่ครับ อืม อ๋ออ่ะต่อเอ่อเริ่มเริ่มต่อจากสภาพอากาศนิดนึงสภาพไออากาศของที่เนี่ยคือโดยรวมเป็นอากาศที่สะอาดมากตอนผมอยู่ไทยอ่ะคือแบบผื่นขึ้นตลอดเลยแล้วพอมาอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยอย่าว่าแต่เลยแบบแปดเดือนเนี่ยไม่เคยผื่นขึ้นแม้แต่เม็ดเดียวคือแบบอากาศเขาสะอาดมากจริงๆทางด้านภูมิประเทศเนาะ
อ่า
ก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นภูเขาที่เขาอะถางป่าเป็นบล็อกเป็นบล็อกเอาไว้สำหรับทำทำฟาร์มเลี้ยงแกะอะไรประมาณนี้
อืมเลี้ยงแกะเหรอฮะ
ใช่ครับ
เขาเลี้ยงกันเยอะเหรอฮะที่นู่น
คือหลายๆคนอาจจะแบบได้ยินมุกว่านิวซีแลนด์มีแกะเยอะกว่าประชากรนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
เหรอคือมันเยอะแบบเยอะอย่างนั้นเลยเหรอ
<chuckles> มัน มันเยอะมันเยอะจริงๆครับแบบมีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่ผมนั่งรถข้ามเมืองเงี้ยแล้วแบบเหลือบเหลือบไปเห็นแบบภูเขาแบบออกออกสีขาวๆนิดนึงแบบตอนแรกนึกว่าเฮ้ยหิมะตกหรือเปล่าแต่พอจ้องดีๆแบบโอ้ my god แกะเต็มภูเขาเลยคือ
ก็คือเยอะคือ
เยอะเยอะมาก
อืมโอเคถือเป็นประเทศที่น่าสนใจอะเนาะสำหรับนิวซีแลนด์ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ดูจะต่างจากที่คิดไปเยอะอยู่เออ
ใช่ครับหนาวกว่าที่คิด
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะฮะที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับใครหลายๆคนที่ฝันว่าอยากจะไปนิวซีแลนด์สักครั้งเห็นหลายคนเลยในเฟซแบบอยากลองไปนิวซีแลนด์ดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ